สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้อากาศดีคักค่ะ มื้อวานนี้ว่าสิพาไปหาเห็ด โอ้ย กลับมาจากที่ทำงานกันฝนตกรินแยะๆ ฝนย้อยอยู่ ข้อยบ่ไปเด้อค่ะ มื้อนี้สิพาไปจ้า มื้อวานนี้ติดไว้เนาะ <laughs> ปานนั้นลงรูปชวนไปหาเห็ดผัดบ่พาไปเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้อากาศแดดออกค่ะ แต่ว่าเย็นจับใจคือเก่า เดี๋ยวสิพาเข้าป่าหาเห็ด เป้าหมายเฮาก็พุ้นล่ะค่ะ ดำๆ ป่าทางหน้าพุ้นล่ะจ้า ไปไปไปนำกัน พ้อกันอยู่ป่าเห็ดขอนเห็ดเลยเด้อจ้า นี่ไงยังอยู่ค่ะ เห็นไหม ยังอยู่ ยังอยู่ มันก็บ่เหี่ยวเด้อล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า นี่ ไป เก็บงามๆ เลยจ้า ถุงมือก็บ่ต้องใส่ดอกค่ะ บ่ต้องพิธีรีตองดอก นั่นแหละ ป๊าด เงาเดียว เงาเดียว เห็นบ่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ป๊าด เห็ดหูหนูค่ะพ่อแม่พี่น้อง ใส่ตาหมานเฮามื้อนี้ ป๊าด เอาตาสีแดงมาพุ้นเด้อ บ่แม่นสิเต็มตาซะบ่ซะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเก็บนำข่อยค่ะ ย่างมาผู้เดียวมื้อนี้บ่ดึงหมาดึงแมวดึงคนค่ะ <laughs> คันว่าสิมาเก็บเห็ดนี่มาผู้เดียวโลด นี่ค่ะ ป๊าด พ่อแม่พี่น้อง ถืกใจข่อยหลายแท้ ยังออกอยู่เนาะ ข่อยคิดว่าบ่มีแล้วแหม เพราะว่าอันหิมะมาแน่ ลมมาแน่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าฝนหลายนี่มันสิออกเรื่อยๆ อยู่เด้อเห็ดอันนี้จ้ะ เพราะว่ามันเกิดนำขอนไม้แบบนี้ นี่ นี่ข้างนี้ก็มี เห็นบ่ นี่แหละ เชื้อเห็ดหูหนูมันสิอยู่แนวนี้แหละ เอ้ย นี่ไง อยู่ทางนี้ก็มี เห็นบ่ ฝนบ่ตกมามื้อหนึ่งมันก็สิดีนะ ลมยังบ่พัดมันค่ะ มันยังซุ่มอยู่นี่ มาแท้แม่ ยื่นมือมาเก็บนำแท้แม่บาดนี่ เนี่ย หมดไปขอนนี่ เนี่ย เอามันเบิดทุนนอคู่แนว โอ้ คันแม่นมันออกหลาย ข้อยบ่ง้อดอก ดอกน้อยๆ <laughs> เก็บเอาแต่ดอกใหญ่ๆ พุ้นล่ะค่ะ เก็บขอนเดียวก็สิเต็มตาแล้วพ่อแม่พี่น้อง คนเพิ่นมาแล่นออกกำลังกายค่ะ เพีย ขอนผีมาแท้แม่บัดนี้ มันน้อยโพด นี่ อันนี้ก็เริ่มแห้งแล้วค่ะ นี่ แห้งก็เอาแบบตามแห้ง นี่ อันนี้เห็ดหูหนูป่าแท้แน่นอนค่ะ บ่ต้อง บ่แม่นอันปลูกเอาเด้อค่ะ นี่ ในป่า นี่ กินแซ่บคือหยังนี่ ยำกรุบกรุบกรุบ ต่างกันเด้อค่ะ กับเห็ดหูหนูปลูกในบ้านเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง นี่ นี่ เก็บเอาเลยรัวๆ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งป่ากระเทียมเนาะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ข้อยบ่ได้เอามีดมา มัวแต่ฟ้าวหลายค่ะ เฮ็ดกับข้าวให้สามีแล้วก็มา ย่างใกล้ๆ บ้านนี่ค่ะ ถ้าแม่นไกลข้อยบ่มาเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้ลางคนก็สิว่า โอ้ ป่าไกลบ่ บ่จ้า ย่าง 5 นาทีก็ฮอด นี่ อันป่าที่ข้อยพาหมามาย่างเล่นใกล้ๆ บ้านนี่ประจำค่ะ อันนี้คือเป็น เขาเอิ้นว่าหยัง เป็นโซนของข้อยแหมคะ <laughs> ข้อยฮู้เนาะ นั่นแหละ คันไปป่าไกลก็ข้อยก็บ่กล้าไปคือว่าล่ะค่ะ เฮาบ่จักอันถิ่น บ่แม่นถิ่นเฮาเนาะ เบิดแล้วค่ะ ขอนนี่ อันนี้ก็ไว้ให้เพิ่นเป็นเชื้อ คันเพิ่นสิออกอีกเนาะ ต้นนี้ก็แม่นจ้ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย กะต่าข้อยคว่ำซ้ำ เห็นบ่ อย่ามาสมน้ำหน้าข้อยเด้อ <laughs> อย่ามาสมน้ำหน้าข้อยเด้อ ข้อยแฮงลุกลี้ลุกลน ขนาดบ่มีไผอันแย่งเก็บเด้นี่นั่น <laughs> จังนั้นเพิ่นว่า โอ้ กะต่าคว่ำสมน้ำหน้า เพิ่นว่า อย่ามาสมน้ำหน้าข้อยค่ะเด้อ <laughs> ข้อยก็เว้านัวหัวม่วนไปละค่ะ นี่ บ่ งามคัก นี่ นี่ ข้อยบ่มีอันขาตั้งกล้องมันอันหักค่ะ ถ้ามีขาตั้งกล้องยาวนะ ข้อยสิตั้งเก็บให้เบิ่งงามๆ ค่ะ ขาตั้งกล้องข้อยมันหัก หักมาจากเมืองไทยพุ้น ข้อยยังบ่ได้ซื้อใหม่ อันแหละ โอ๊ย ไม้ก็เอานี้แน่ นี่ ลางเทื่อข้อยมาเก็บแนวนี้เนาะ มัวแต่เก็บแหม มัวแต่เว้าผู้เดียวแหม อันเขาก็เอิ้นถาม เจ้าเว้าหยังผู้เดียวพะนะ <laughs> เจ้าเก็บหยัง เพิ่นว่า ข้อยว่าข้อยเก็บเห็ด ข้อยว่า เอาคนแถวนี้ล่ะค่ะ เพิ่นพาหมามาย่าง คนแถวบ้านนี่ล่ะ อุ้ย อันนี้ก็มีนี่หว่า แต่ว่ามันเหี่ยว เหี่ยวก็เอาเนาะ นี่ไง น้อยก็น้อยโพด น้อยเหลือ หูหนูน้อยเนาะ <laughs> น้อยก็เอาน้อยนี่แหละค่ะ นี่ นี่ ต้องเล็งเบิ่งดีๆ เนาะ นี่แหละเขาก็สิอยู่น้ำดำแนวนี้แหละ นี่ โอ้ย แกงใส่หน่อไม้เนาะ หน่อไม้สดๆ บ้านเฮาแหม คือสิแซ่บ นี่ ป๊าด ดอกหนึ่งอยู่ข้างในพี้ค่ะ พ่อแม่พี่น้องจะเห็นบ่ ข้างในหลืบเลยนะ ดอกหนึ่ง <laughs> คือสิย้านคนกินคักเนาะ มันถืกลมมันก็สิเป็นแนวนี้แหละนี่ เหี่ยวเข้า เหี่ยวเข้า แหล่เข้า แหล่เข้า ติดขอนเลยบาดนี้ <laughs> นี่ ถืกน้ำมันก็พื้อออกค่ะ นี่ ถ้าอันใดเพิ่นสิซุ่มอยู่ เพิ่นสิ เนี่ย มันสิซุ่มเนาะค่ะ มันก็สิเกิดออกมา นี่ไง นี่ นี่ เขาก็ดอกใหญ่อยู่เด้ ถ้าเกิดว่าเขาซุ่มนะคะ ขอนนี่ก็แห้งคือกัน แห้งแล้วเราก็เอาตามแห้งค่ะ ม่วนๆ เก็บไปก็ได้ ช่วงข้อยกลับบ้านนะคะ พ่อแม่พี่น้อง มันออกหลายช่วงนั้น ฝนตกหิมะตกสิแหม ข้อยผัดบ่อยู่ เนี่ย ข้อยผัดบ่อยู่ เมือแต่เมือบ้าน กลับมาแล้วก็ช่วงนี้แหละมันสิวายนะคะ มันก็เป็นเรื่องธรรมดา นี่มันยังออกหลายเติบเด้นี่ ปกติมันบ่มีแล้ว บางปีมันก็หิมะตกหลาย ฝนดีจั่งซี้มันก็ยังๆ ค่ะ นี่ ถ้าเกิดว่าหิมะบ่ดีหรือฝนบ่ตกเลยมันก็หมดค่ะ เพราะว่าเห็ดอันนี้มันเกิดนำฝนนำน้ำค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ โอ้ย เหี่ยวโพด เสียดายเนาะ ตอนข้อยเมือเนาะ ข้อยก็อยากเมือเมืองไทยเนาะ เทิงห่วงเห็ดเทิงเมือ ก็สิเมือเลาะอยู่พุ้นซะก่อนแล้ว นี่ อันนี้มันเป็นรา นี่ ต้นนี้ก็มี อันนี้แห้งเลยจ้า เขาพาเด็กน้อยมาย่าง เขาได้ยินเสียง แบบนี้แหละค่ะ ถ้าเป็นแบบแดด เป็นแบบบ่แดด แดดหรือบ่แดด ถ้าเกิดว่ามันบ่ฝนตก มันบ่เฉอะแฉะ เขาก็พากันมาย่างในป่าค่ะ ได้หลายเติบ เห็นบ่ เกือบเต็มตาน้อยข่อย เมือแล้วค่ะ เมือ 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 นู่นเขาพากันมาย่างค่ะ เห็นบ่ อันเด้ พาลูกพาเต้ามาย่างแบบนี้แหละค่ะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าฝนบ่ตกเขาก็สิพากันมาย่างแบบนี้ล่ะจ้ะ คนเมืองนอก คนเมืองหนาว คนฝรั่งเนาะ ไปเมือบาดนี้ ย่างเมือทางนี้ล่ะค่ะ สิพาไปเบิ่งป่าอัน ป่านั่นแหม โอ้ย สิแม่นเว้ายาก ป่าอันกระเทียม มันใหญ่ส่ำใดแล้ว บ่ได้ย่างมาฝั่งนี้จักเทื่อค่ะ ตั้งแต่มื้อแรกๆ ข้อยมาฮอด ข้อยก็พามาย่างเบิ่งอยู่ป่ากระเทียมนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าอันบ่ได้ย่างไปเบิ่งฝั่งนั้นจักเทื่อ มื้อนี้สิไปย่างไปเบิ่งดู เพราะว่าฝนมันตกดีแหละ มันสิใหญ่เร็วค่ะ นั่นแหละ ย่างมาข้างถนน ข้างถนนหนทางเมือก็เห็นอีกคือเก่าค่ะ เห็นแล้วเฮาก็เก็บเอาติล่ะบาดนี้ งามคักแน่ค่ะ เนี่ย เหง้าหนึ่งใส่ยำได้เลย เอา มันคือเป็นแนวนี้ เปื่อยหมดละ โอ้ย กำลังว่าเหง้าหนึ่งใส่ยำได้ เปื่อยหมดแล้วค่ะ สรุปแล้วได้มาส่ำนี้ ธรรมชาติสุดๆ เห็นบ่ มีคลองน้ำน้อยๆ ไว้ให้สัตว์ป่านำค่ะพ่อแม่พี่น้อง เนี่ย ไหลเบิดมื้อเบิดคืนเบิดเว็นนี่แหละ คลองน้ำค่ะ เฮาก็ข้ามนี่โลด โอ้ย ขึ้นโนนพู้นเด้อ <laughs> ขึ้นโนน ขึ้นโนน เห็นบ่ กระเทียมป่าเฮาอยู่โนนนี่ล่ะค่ะ โอ้ย ใหญ่ขึ้นกว่าเก่าเลยเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เออ ใหญ่แล้ว ใหญ่แล้ว ใหญ่แล้วจ้า มื้อนั้นยังแค่เป็นน้อยๆ หนึ่งเนาะ เห็นบ่ มื้อนี้ใหญ่ขึ้นกว่าเก่าแล้วค่ะ มันมีแต่เฉพาะในนี่แหละค่ะพ่อแม่พี่น้อง หว่างอื่นก็บ่มีเนาะ แถวป่าข่อยแหม นั่นล่ะ มันมีแต่ในหย่อมนี่แหละค่ะ นี่กำลังออกหลายเลย กลิ่นมันคือกระเทียมป่านี่แหละ ข่อยว่าข่อยสิเอาเสียมมาขุดค่ะ เอาเสียมมาขุดแล้วข่อยก็สิเอาไปแบ่งปลูก ข่อยสิเอาไปปลูกหมดทั่วทีปทั่วแดนทั้งลุ่มนั่นค่ะ <laughs> พ่อแม่พี่น้อง ข่อยอยากให้มันแพร่แหม นั่นล่ะ เอาเสียมมาขุดเพิ่นน่ะค่ะ เอาเสียมมาขุดเพิ่นเนาะ ขุดแล้วก็ไปแบ่งปลูกแหม เอาไปปลูกทั่วทีปทั่วแดนในป่าวังเฮาอยู่นี่แหมค่ะ นี่ เอาลงไปปลูกวังมันใกล้น้ำวังนี่ค่ะ วังคลองน้ำ เพราะว่าผักอันนี้มันมักน้ำ มันเป็นหัวเด้ มันก็มักน้ำค่ะ นั่นแหละ ข่อยว่าสิเฮ็ดแนวนั้นอยู่เด้เดี๋ยวนี้ <laughs> ข่อยอยากให้มันแพร่ไปออกหลายๆ ทั่วทีปทั่วแดนแหม ให้มัน เขาเอิ้นว่าหยัง รักธรรมชาติแหมค่ะ นั่นแหละ จักมื้ออยู่ข่อยสิเฮ็ดอยู่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวข่อยไปถามสามีก่อน ข่อยย้านเขาว่าบ่ได้ บ่ได้แหม ข่อยบ่รู้จักกฎหมายเขาเฮ็ดทั่วทีปทั่วแดน จักหน่อยเขาสิมาจับเฮาแหม <laughs> สรุปผลงานเฮามื้อนี้ได้ส่ำนี่ล่ะ เกือบเต็มตาน้อยอยู่เด้ เห็นบ่ นี่แหละ เออ ตานี่หมาน ตานี่หมาน บ่คือตาน้ำเงิน ตาน้ำเงินบ่หมานนะ <laughs> เว้าหลายอย่าห่าง สรุปแล้วบัดนี้เมือ เมือ เฮ้ย เมื่อย เจอกันคลิปหน้า วิดีโอหน้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาให้รับชม แล้วก็เม้นให้กำลังใจทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะ